และนี่นะครับ อืม ผม อ้ำสามสี่หกสี่ห้าหรือ AkariAquamarine ก็มา cast Battlefield สาม ด่าน Caspian bronder นะครับ ผมว่าเป็นด่านที่ผมรอคอยมา นานมาก เล่น Metro จนเบื่อ จับ trick ได้หมดแล้วด่าน Metro มาลองด่านนี้กันมั่ง เป็นการ test ประสิทธิภาพเครื่องแบบลากเลือดสุดๆครับ ในเมื่อด่านนี้มันมีรถเยอะแม่งกู engineer เลยดีกว่า นี่นะครับ คุณจะเห็นว่าผมขับรถ ผมอยู่ในรถนะครับผม เป็นคนปืนกล ผมต้องระวังเครื่องเจ็ตศัตรูให้นะครับ เพราะผมเป็นคนเดียว เป็นคนในรถถังที่มีปืนต่อด้าน ปืนกล ห้าสิบ มม ครับผม เอาละ เอาเหรอนึกว่าศัตรู อยู่ไหนวะ จบหนึ่งศพ ไปเที่ยวไหนกันหมดฟ้า อ้าว โดนสวามสอยรถถังพังครับ ตายแบบงงงงงงจริงๆนะเนี่ย
Be advised, we have taken we have taken the object the objective.
อืม เดี๋ยวขึ้น อันนี้เล่นเป็น sniper นะครับผม Recon อันนี้ก็รถต่อต้านอากาศยานครับ
Be advised, enemy chopper has been spotted in your A O. I repeat, enemy chopper in your A O. Over.
ในตอนนี้ครับผมเป็นคนขับรถนะครับเอาละเห็นเจ็ตในระยะ
Be advised, we spotted a, spotted a hostile A T soldier in your area. Area. Over.
โอ้ย พังต้นไม้ทิ้งแหละไม่สนละ โอ้ยร้อน ปืน โทษทีครับ โอ้ยเจ็ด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  โอ้ปืนร้อนเว้ย ให้โอกาสกูยิงมั่ง เฮ้ย โดน เอ เอช หนึ่ง แซด Viper ยิงนะครับนาซาวยิงนักนะ ไม่เป็นไร มันเลื่อนมันเหลือเท่าไหร่วะคอปเตอร์จนจะพังแล้วล่ะดูสภาพทรายขนาดนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเล่น Engineer ครับเอา อาร์ พี จี ใส่บ้านมัน ว้า อยากขับอากาศยานว่างว่ะ อื้อ ถ้ายิงโดนนะ แม่งโคตรเวอร์ อ่ะเจอเครื่องเจ็ตแล้วครับ เฮ้ย wait for me เดี๋ยวยิงทิ้งแม่งเลยนะ ไม่เป็นไรกูขับรถถังก็ได้มา เอาละไม่เป็นไรเราสอยอากาศยานไม่ได้เราสอยรถมันก็ได้โอ้ วะ ไม่เป็นไรนะครับปืนนี้ นี่คือปืนใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบมม ความรักเรามีจริงนะไปกิน เอาไปเอาอุ้ยเอาไปกินต่อ อ๋ออู เดี๋ยวเราร้อยอยู่ไม่เป็นไร เพราะเราเป็นรถถังครับน้ำเราไม่กลัว ลุยครับเราเป็นรถยื้อยื้อขึ้นไหมขึ้นขึ้นนะลูกขึ้นนะลูกขึ้นนะลูก โอ้ลูกขึ้นสิ โอ้ ลูกลูกกากมากอะลูก เออ ให้มันได้อย่างงี้สิลูก แม่งน่าอายว่ะ รถถังติดน้ำเนี่ย ไปละกูทิ้งรถละ ลาก่อนจ้า รถอันแสน
Be advised, advised. We have spotted hostile A T soldier in your in your A O. I repeat, hostile A T soldier in your A O.
พี พีสองพันปืน มันน่าเกลียดขนาดนี้เลย เหรอวะ
Over.
นี่แลกไม่ได้นะ พี พี สองพัน เราเป็น engineer เรามาแลกกับอะไร เรามาแลกกับ engineer เหมือนกันนี่หว่า มันมี มันมี เอ ที โฟร์ อ่ะ ไม่เกี่ยวกันมั้ง ช่างมันเถอะ อ่า เล่น support ต่อ อุ้ย อุ้ย เศษเจ็ดอัดหน้าเราเลย แพ้แบบงงๆครับ แพ้แบบงงจริงๆ อ้าว ภาพภาพบั๊ก จริงๆ ตึม ตึม อ่ะ เนื่องจากมันเป็นสรุปคะแนนอะ ผมคงไม่ดูให้มันยาวกว่านี้นะ เดี๋ยวก็ไว้ตัดรอบหน้าเลยแล้วกัน วันนี้ถ่ายเต็มที่ครับ ครึ่งชั่วโมงก็ไม่ว่ากัน ก็พักสักครู่นะครับ Caspian bronder อ่ะ มาเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Cast Game Akari Channel นะครับผม ก็มา Cast Caspian bronder ต่อกันเลย วันนี้เต็มที่หาวิธีจะหาโอกาสไปขับเจ็ตให้พวกท่านดูๆกันให้ได้ครับผม เอาง่ายๆว่าผมจะไปขับอากาศยานให้พวกท่านดูกันให้ได้ เฮ้ย โอ้ fuck เกิดมาการสนามรบเลยกับ เอ็ม สองสี่เก้า กระบอก เฮ้ย ให้กูขึ้นด้วยแมน อย่าจุ้ย มันทิ้งกันได้ลงคอเหรอ อือ นี่นะครับ ความรู้สึกต่างกับ Battlefield สองลิบลับนะครับท่านผู้ชม อ่า เอ็ม สองสี่เก้า ยิงเจ็ด อ้าว มีอีกนี่หว่า มียี่สิบเอ็ด มามึงโฉบมาอีกรอบกูจัดให้มา โฉบเข้ามา เซ็งครับท่านพี่ชมท่านผู้ชม ต้องวิ่งไป วิ่งไป วิ่งไป ตอนนี้ครับประชากรของรัสเซียและสหรัฐอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบต่อสองร้อยเก้าสิบสี่นะครับ ห่างกันสี่คนใครแพ้ใครหมดก่อนแพ้นะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าผมลากเครื่องผมมาเล่น Caspian Bronder ได้ทั้งที่แบบมันใหญ่ขนาดนี้นะ รายละเอียดก็เยอะอุ้ยรู้สึกลูกปืนมันจะลอยมาหาหน้าเราเต็มไปหมดเลย
ตัวลงน้ำ
แต่เกมนี้เราไม่ใช่หมากลัวน้ำนะครับเราลงน้ำได้นะครับ อย่างอะไรนะ เอส เอฟ ใช่ป่ะตกน้ำตาย เอ วี เอ ไม่มีน้ำให้ลง X-Shot ไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่า โอ้ yeah bitch
The object, the objective has been, has been taken.
กำลังจะ เข้าเลยเจ๊
Uh, there's an enemy bird flying, flying in, over.
ใจเย็นใจเย็นลง
Oh, Jesus.
แพ้แล้วเราก็ตีกันเลย
อ่ะน่าเบื่อมาก
แต่ก็น่าเบื่อ
พวกท่านล็อกกันจังเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหาเครื่องบินใช้ดีกว่า
แต่พวกเขาก็ยังต้องล็อกกันอยู่
อืม Hey Jet, wait for me man. I wanna go to stop fuck ไม่เป็นไรกูเอา ที เก้าสิบ นี่ก็ได้ สุดท้ายกูก็ต้องมานั่ง ที เก้าสิบ ลำเล็ก น้อยอย่างนี้นะ
Hey guys, watch yourselves. We have eyes
นี่นะครับภาพให้ความรู้สึกต่างกับอ่า ยิงเจ็ตไม่ถึงหรอกลูกปืนเราระยะไอ้นี่ไม่พอ เฮ้ยแมนขึ้นรถดีกว่า
The objective has been taken, taken over.
อ่า มา
Be advised, advised, objective, objective has been neutralized.
อือแม่งโคตรล็อกเลยแทง
Okay, yeah, you need to look, you need to look out. Bird inbound, inbound.
รู้สึกว่าเรายิงเอารถถังยิงแรกกับมันไม่ได้เลยนะ โอ้ยจะพังแล้วอะ ว้า ไม่เป็นไร อยู่ท็อป ลงที่ ยู เอส Department ดีกว่า เพื่อจะมีโชคขับเจ็ตกับเขาบ้างนอ มีแต่โชคแค่ขับ ที เก้าสิบว่ะ
สวัสดี
The objective has been taken, been taken.
Be advised, guys, uh, we just spotted, just spotted some enemy infantry in the area.
ลงดี กว่า รู้สึกทีเก้าสิบจะไปไม่รอด อือหือ ไฮด้าเปล่าวะ เฮ้ยเมาตายเว้ย เฮ้ย นายรีกระสุน
I would like to confirm
เอาไป
there is a Jeep operating, operating in our area, in our area.
ไม่เอาละ
Here's your round.
ไม่เอาละ
Be advised, hostile. We're right, well, right, well, spotted over. Objective, objective has been neutralized.
เพื่อเข้าไม่ทันไอ้บ้า เฮ้ย พัง โอ้ เละ
ทางเพราะใคร
พังเพราะ อย่าถามว่าพังเพราะใครนะครับ มียี่สิบเอ็ดบินอยู่บนท้องฟ้าเรานะครับ เราต้องต้านมียี่สิบเอ็ดให้ได้ก่อนนะครับ
Be advised, hostile soldier spotted over.
แล้วที่เรายิงกันทีคือไม่เป็นผลอะไร
Guys, I've got eyes on an enemy jet in the air, so just watch yourselves. Over.
เอาล่ะ เมื่อใดเจ็ต เอ้า เซ็งว่ะ
Okay, okay, be advised, we do, we do have enemy movement in the area, area, over. Be advised, be advised, I just got eyes on enemy, on enemy tank, over. Be advised, enemy A T soldier, A T soldier in your area. Proceed with caution, over. Objective, objective, lost. I repeat, objective lost, over.
ไอ้กูขับมัง
เพื่อนรอตาต่อไป
โว้ว
Great work, the objective has been taken. Guys in our, in our area, over.
อ้าวมึงไม่ทันอ้าวบินขึ้นไปแล้วนะครับ เพื่อนเรานะครับ
Okay, we have a,
เว้ย
have a tank in the area, over.
แรงแก วะตกใจนะเว้ย เอาละนาย นายเอ้ย
ถ้าเกิดต้องยิงต้องมาเกิดที่นี่ที่สนามบินเลย
รู้สึกเจ็ตเราสองลำอยู่บนน่านฟ้าแบบปลอดภัยปลอดภัยนะ
Be advised, an enemy an enemy chopper has been spotted.
ครับ อืม
Over.
สภาพไม่สู้ดีนะนาย พังแล้วน่ะนะ ขับฮอดีกว่าไหม
Objective, objective has
โอ้ย ทีเก้าสิบเว้ยกับพวกจิก ตอนนี้ไม่มีพาหนะ เราไปไหนไม่ได้หรอก สติงเจอร์ยิงให้ที
ตายแล้วมันไม่ได้
อ้าย
Soldiers in the A O.
ไปตายซะ
ไม่งั้นฉันก็รอตรงนี้แหละรอรอ
อ้าวฮอ
Be advised, I just had eyes on enemy infantry, over.
เดี๋ยวรออยู่ไหนยังไงมาฮอเลย
เซ็งทีเก้าสิบเว้ย เอาละฮอน่าจะเกิด วันนี้
All right, we got we got some hostile personnel on the move. Over.
อ่า รถระเบิดเจ็บตูด
คงจะเสร็จไปแล้วแหละ
สรุปคือด่านนี้กูจะวิ่งอยู่แค่นี้ใช่ไหม
Oh, God damn it, we just lost the objective.
เนี่ย
อ้าวไม่ได้เลย
Be advised, we've spotted hostile infantry in the area. Proceed with caution, over. Objective has been taken, over.
อยู่ไหนครับเครื่องเจ็ตคุณ
Be advised, I've got eyes on eyes on enemy tank, enemy tank. Proceed with caution, over.
เปิดเราหันสุดแค่นี้ อ่าไม่ทัน ไม่ขับมาแล้ว ว้า
มา
โคตรโชคดีอ่ะ
ขอหน่อย ว้า
All right, all right, we got some hostile personnel on the move, on the move, over.
โอ้ไฟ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 
Advised, objective is... Hey guys, hey guys, I got eyes on uh, enemy sniper, enemy sniper in the area. Area. Watch yourselves, over.
โอ้ขับยากว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ได้ขับแน่เลย เออ ลงไหนไม่ลง
Infantry, infantry.
ไอ้ บ้าเอ้ย ชิบหาย ไม่น่ายิงเล่นเลย ดับอนาถครับผม ต้องขออภัยนะครับเมื่อคู่เกิดอาการถูกตัดจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ หลุดออกมานั่งเศร้าอยู่ข้างนอกชั่วขณะประมาณครึ่งนาทีประมาณ สามสี่ นาที ไม่เป็นไร เรา connect เข้าเซิร์ฟเวอร์เดิม ขึ้นเจ็ตเอ้ย ขึ้นฮอไประดับอนาถขนาดนั้น ขึ้นเจ็ตเราคงแย่กว่านั้น ไอ้นั่นขับฮอไม่เป็นนะครับ สายไปสายมาแม่งเศร้า
ใครที่โดนยิงไปทางขวา
นั่งฮอกับมันปุ๊บโลกเอียงเลยครับ เอียงไปทางขวา เอียงไปเรื่อยๆ
The objective has been neutralized.
รอภาพปรับ ratio กราฟิกสักครู่นะครับ อ้าว สวยอ่ะเว้ย
Be advised, all units, we have taken the objective.
ตุ้ม พวกตัวเองชัวร์เลยมึง
เจ็บแล้ว
วีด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  What the
โอ้
ปิงสองร้อยกว่านะครับตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่า กระตุกขนาดไหนกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวเรา
แล้วเราคิดอะไรวะเอาสวอมต่อต้านรถถังไปยิงเครื่องบิน
มาแล้ว ว้า
อาชา
ได้
เอาละไปเรากำลังจะขึ้น ทะยานสุดแสงกันไกลโพ้น ขึ้นสิว่า ว้า
ขึ้นแล้ว
เอาละขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วนะ อุ้ยขับเจ็ตยากเว้ย ไม่เป็นไร มึงอยู่ไหน เฮ้ยล่วงมึง
พยายามหมกโลก
เชิดนะเออ ดีกับพ่อไว้ลูก ฮึด
เดี๋ยวเดี๋ยวว้าวว้าว
ขับยากกว่าภาคสองเยอะเลยครับ
เห็นตัวยิงจะให้โลกกลับเป็นตลปัดนี่
เฮ้ยเออแล้วกูจะเลี้ยวไงวะ นั่นไงกูว่าแล้ว อ่า
ปล่อยอยู่
อ่า
ยังไงก็ยังเห็น
อย่างน้อยผมได้ขับแล้วนะแต่หาทางเลี้ยวกลับไม่ได้ ออกนอกเขตเลยต้องหม่งโลกไปตามระเบียบ น่าอายวะ ไม่เป็นไรเราไปบู๊แนวหน้ากันเลยดีกว่าเนาะเป็น engineer ซะยา ได้ขึ้นครบแล้วนะครับทั้งเจ็ด
ทอมมี่
อู้อาเทนาลงนี่ดีกว่า
ไม่ได้ขับคอมมี่ให้ใครเขาใส่เลย
เอาละนี่คือ คุณจำป้อมปืนอันนี้ได้ไหมในภาคสอง ในภาคสองมันเป็นอะไรที่เจ๋งจอร์ดเลยใช่ไหมครับ วีดวีดวีดตายนะมึงตายโดนโดนสิโดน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  หลุดนี้เซ็งว่ะ อ่าแถวนี้จำได้ว่า อุ้ยแหลกซา ไม่เป็นไร ที เก้าสิบมี เฮ้ย เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง วะโอ้ย เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง อับรามส์
ความ ความ คือ
ไม่เป็นไร นี่คือ เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง Abrams นะครับ รถถังที่ใช้เครื่องยนต์เจ็ต แรงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย แรงม้า ถ้าถามว่าทำไมผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบเป็นหมาเมานะครับ ต้องบอกว่า เครื่องเนื่องจากว่าเครื่องผมปิงค่อนข้างเยอะอะนะ มันก็เลยมีการดีเลย์เล็กน้อย เนี่ยสั่งมาได้อย่างใจก็ต้องสั่งกลับเลยอะมันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละ เอ๊ะ คือ แล้วภาคนี้นะครับ รู้สึก รถถังไม่มีปืนกลเลยอะ เซ็งว่ะ เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง จะมีปืนกลประมาณปืนกล สามสิบ มอมอ ติดตั้งอยู่ข้างปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เออ Objective ใช่ไหม นี่ Object ชัวร์เลย
แล้วเรื่องที่ได้คงเป็นของที่ฉันขับไม่เคยเกิน
มึง
ต้องลง ไม่ได้มอง ไป
รู้สึกว่าโดนล็อกเป้านะ
Be advised, we've got an enemy plane coming in. Uh, it's, uh, it's in the A O. We have taken the objective.
ออก
Be advised, enemy infantry spotted in your area of operations. Please proceed with proceed with caution.
อืม
Over.
เจอสองกอง
เออ มาบู๊กับรถถังศัตรูนะครับ แล้วเราก็พังก่อนไปตามระเบียบ อุ้ย รถถังมันจะเละพอๆกับเราเลยเว้ย มึงเป็น engineer นี่ว่ะ เฮ้ย มึงซ่อมรถถังได้นี่ว่ะ เฮ้ย ไม่มีประโยชน์ อ่า ลงนี่ดีกว่า จะขับเจ็ตเมาต่อครับท่านผู้ชม ว้าว ลงสิ
เจ็บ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 
อ่า แหลกจนน่าเกลียด
เจ็บแม่เจ็บ
Guys, do